โอ้นครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง ป้า เผิ่งนี่บ่อยู่ต่ำเลยครับผม <laughs> โอ้ย ช่วงนี้อยู่แต่ต้นสูงๆนะครับผม โอ้โห อยู่ตรงกับพระอาทิตย์เลยครับผม เดี๋ยวจะกลับไล่กล่องซูมให้เบิ่งครับผมเดี๋ยวจะหาไอ้ช่องซูมให้เบิ่งครับผม ซูมไปตรงนี้มันไอ้ย้อนแสงอาจจะบ่เห็นเด้อครับผมเดี๋ยวจะลองเบิ่งก่อน ถ้าบ่ได้เดี๋ยวจะหาช่องซูมให้เบิ่งครับผม สูงขนาด <laughs> ครับผม นี่แหละครับผม เอาต้นไม้บังพระอาทิตย์ไว้ครับผม <laughs> โอ้โห สูงจังเลย อื้อหือ เบื้องต้นข้างๆโลดครับผม เร็วเลย เฮ้ย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ข้างบนครับผม โอ้ครับผมพี่น้อง โมโหว่าจะดีใจดีบ่ครับผม ห้างนี้นี่ ห้างอยู่ต้นนี้ครับผม ว่าสูงแล้วเด้อครับผม ห้างนี้แห้งสูงจังก็เขาอีกผม <laughs> โอ้ โหครับผม ปลายสุดเลยครับผม โอ้นะครับผม ปลายนิ้วเลยครับผม เห็นบ่เนาะเนาะ นี่แหละครับผมนี่ปลายนิ้วเลย ย่างเข้าไปเบิ่งนะครับผม <laughs> ต้นไม้แต่ละต้นโอ้โห สูงได้ใจบักขนาดเลย ต้นไหนล่ะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย สูงครับสูงเลย โอ้โห ต้นนี้ถ้อยบ่พอครับผม ต้นนี้ถ้อยบ่พอเลย บ่มีง่ายเฮาพักเลยครับผม เดี๋ยวกลับไล่ซูมให้เบิ่งครับผม โอ้นครับผม ครับผมพี่น้อง น้ำเบิงเดือนหากันจริงครับผม <laughs> ห้างนี้อนุรักษ์ไว้ครับผม บ่เอาก็ได้ครับผม <laughs> สูงคัก <laughs> ถอยบ่พอ เอาไปลุ้นกันห้างคุณครับผม ไปครับผมพี่น้องหาอุปกรณ์ทำครบครับผม ใบกล้วยแห้งครับผม ขึ้นที่สูง ใส่ใบกล้วยมั่นใจกว่าครับผม ไปครับ ไม่สดครับผม เฮ็ดยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับผม ต้นไม้มันสูง <laughs> ฮังเพิ่นก็ฮังใหญ่เด้อครับผม ราคาขึ้นราคาลงนำครับผม ครบพร้อมแล้วครับผมพี่น้อง ไปเก็บปลายดีๆนะครับผม ตรงควันครบนี่ก็ หาเครือที่มันไว้ใจได้นะครับผม ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับมันขาดหลุด นี่ ครบตกลงมานี่ <laughs> งานเข่าเลยเลยครับผม <laughs> ลงต้นใหม่ให้ไว้เลยนะครับผม เรียบร้อยแล้ว เจอกันที่ต้นพุ้นครับผม ไปครับ ไก่เทิงเพิงแล้วนะครับผมพี่น้อง โอ้มือสั่น <laughs> โอ้ย สูงเอาเรื่องอยู่ครับผม มือสั่นเหมือนแห้ง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปอีกหน่อยนึงครับผม อืม มีปีกหยาบๆแล้วครับผม ขอจุดครบก่อนครับผม อืมล่มไปทางใดน้องบาดนี่ โอ้โห ห้างผึ่ง ใหญ่คัก ควันเขาก่อนจักหน่อยครับผม ควันเข้าสักหน่อย ผึ่งโอ้โห หางเหลืองเกระเฮอเลย <laughs> ผึ่งแก่ ผึ่งแก่กระรุ่นน้ำครับผม มาแล้ว แตกลังมาแล้ว น้ำบ่เนาะพี่น้อง คือเหลืองเช่นนั้น สูงกับบ่ธรรมดา เพิ่งกับบ่ธรรมดาครับผม โอ้หัวหน้าปิดตาครับพี่น้อง โอ้เหมือนเพิ่งจะ ใส่น้ำบานหยอดลังครับผม เหมือนน้ำน้ำเพิ่งจะ หยอดลังครับผม ไปกันอีก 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 โอ้ หอน้ำพี่น้อง อลังการ งานเฝ้าครับผม <laughs> สูง โอ้โห จานหนึ่งพี่น้อง เบลเลอร์บัตเทอร์เลยครับผม อู้น้ำ หยดลัง มันกระล่างเลยนะครับผม โอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ใครไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอก ว่ามันเสียวปานใด เดี๋ยวบ่เห็น อู้หนักอยู่ตัวละ เป็นไงครับผม ขอบคุณพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเห็น โอ้ ขอบบ่ได้ ต้องแบ่งอีกครับผม อือหือ ไม่ใช่ล่ะ ได้ไป ได้หรือยัง โอ้โห เก็บก่อนพี่น้อง ถุงจะขาด โอ้ย ถุงจะขาดครับผม เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ขออนุญาตที่บ่ได้ให้เบิ่ง <laughs> ถือผู้ไว้สูงมึนๆ ไม่ ไปเที่ยวรับบ่ไหว หอมจากหลอดก่อนครับผม โอ้โห ขอย้อนครับผม โอ้โห ขอเอาเขามาย่อนข้างใน อ่ามันเด่นครับผม เสียว อันตรายครับ อ่าเด่นรวบๆเลย โอ้ย เสียวมัน ไปครับผมพี่น้อง ลงครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆครับอ่า ผู้ได้ยินเสียงเมื่อยแล้วก็เมื่อยน้ำนะครับผม <laughs> อดที่จะหอบบ่ได้เลยครับผม เบิ่งหัวน้ำครับผมพี่น้อง ลงมาแล้วก็เบิ่งกันข้างล่างนี่แหละครับผม โอ้ยอยู่ข้างบนให้เบิ่งบ่ได้แล้ว โอ้โห เดี๋ยวกลับไปบ้านจะสั่งให้เบิ่งนะครับผม มีก้อนหนึ่ง ครับผม นี่หยอดลังครับผม แจ๋ว <laughs> ครับผมพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วเด้อครับผม มาเบิ่งว่ามันสิได้จักโลครับผม ก้อนใหญ่หัวใหญ่ เก้า เก้าโลครึ่งครับผม มาเบิ่งตัวเลข เก้าโลครึ่ง ขึ้นเลย ก็เดี๋ยวขาด ลงก่อน สี่โลพอดีพอดีเลยครับผม เก้าสี่ สิบสาม สิบสามโลครึ่งครับผม โอ้ มื้อนี้จังได้กะ ห้างเดียวกับพ่อครับผม โอ้สุดหอนเลย มันหอนมันเอาเลยครับผม กะ เดี๋ยวจังใดไปเบิ่งตอนซักน้ำอยู่บ้านครับผม กะมื้อนี้กะจังใดกะ ส่ำนี้แหละครับผม พอแล้ว <laughs> สวัสดีครับ